สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร ในช่วงเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่อง การงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะสิ่งที่ ผู้จัดมองเห็นนะว่า ในเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีใครบางคน ที่คิดที่จะย้อนกลับมานะในความสัมพันธ์ แล้วก็ หรือไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่คิดว่า อยากจะ ย้อนกลับไปขอคืนดีกับใครบางคนหลังจากที่ คุณอาจจะมีเรื่องมีราวการมี การกระทำที่บางครั้ง คุณอาจจะเผลอหรืออาจจะเป็นทางอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่เผลอปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรม นะมันก็มีพลังงานของไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นเหตุของปัญหาแล้วก็ไพ่ที่บ่งบอกว่าใครบางคนอาจจะย้อนกลับมานั่นก็คือพลังงานของไพ่เหรียญ นะไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่หกดาบ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาได้มีปัญหามีประเด็นกันนะเกิดอาจจะแบบว่า มีการ แยกทาง หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการดูใจหรือว่าอาจจะเลิกลาหย่าร้างกันจริงๆก็ได้นะ อันนี้ก็ เป็นตัวแทนของไพ่หกดาบแล้วก็ไพ่ The Emperor บวกกับไพ่ห้าถ้วยนะที่ตอนนี้ ตัวคุณเองก็เสียใจตัวเขาเองก็เสียใจ กับ ความสูญเสีย ที่กำลัง จะเกิดขึ้นนะหรือบางคนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ได้จากการทำตัวของเขา นะแล้วทีนี้มันก็เลยมีสถานการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนว่า ใครบางคนเนี่ย อาจจะ กลับมาสร้างภาพแล้วก็ ขอโอกาส นะกับ อีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ยหมายความว่าคนคนนี้เมื่อก่อนนี่อาจจะมีอีโก้ไม่เคยฟังใครไม่เคย ลดลาวาศอกให้ใครคือ ตัวเองนี่จะต้องเป็นใหญ่ในบ้านในความสัมพันธ์นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวแทนของ เจ้าของเจ้านาย นะคนที่คุณทำงานอยู่ร่วมกับเขา หรืออาจจะเป็นตัวแทนของคนรักคู่ครองของคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงคนที่ คุณรู้อะนะว่าคนคนนี้ มีนิสัยที่ เอาแต่ใจนะโตก็โตแต่ตัว แต่ว่าพฤติกรรมความคิดการกระทำ ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้บางที รับปากแล้วก็ทำไม่ได้หรือเวลาพูดคุยอะไรกันเนี่ยดูเหมือนรู้เรื่องดีเข้าใจดีทุกอย่างแต่ถึงเวลาไม่ทำตามที่พูดนะ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ว่า ความสัมพันธ์นะในที่ทำงานหรืออาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวคนรักคู่ครอง ตอนนี้มันมีพลังงานของไพ่10ถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัว ก็หมายความว่าบางคนเนี่ย นะอาจจะเลิกลาหย่าร้างกันอยู่แล้วก็อยู่ในช่วงของ โพเซสอะที่ว่า คุณใช้ คนกลางนะซึ่ง อาจจะเป็นทนายหรือเป็นใครก็ได้ที่มา ทำเรื่องให้คุณนะในเรื่องการเรียกร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมเพราะว่าอะไรที่ผ่านมาเนี่ยคุณคุยกันไม่ได้คุณคุยกันไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่าอะไรตัวแทนของคนคนนี้เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัวหมายความว่า <laughs> เขาถูกตามใจนะเขาคิดว่าเขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องฟังใคร เขาเป็นใหญ่ในบ้านเนี่ยมันก็เลยทำให้มีวันเนี้ย วันที่ คุณ หรือเขาเนี่ยต้องมีการหันหลังให้กันแยกทางกัน นะ ก็อันนี้ก็เป็น ความสัมพันธ์ของใครบางคนที่ กำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้แล้วทีนี้อย่างไพ่5ถ้วยนะ แล้วก็ไพ่1เหรียญ ก็เป็นตัวแทนของ การที่ใครบางคนเนี่ย คิดที่จะย้อนกลับมาหรือตัวคุณเองอาจจะเสียใจก็ได้ว่า บางทีคุณน่าจะทน อีกหน่อยนึงนะ สถานการณ์มันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้นะไม่ว่าจะแบบว่า ใครถูกหรือใครผิดในเหตุการณ์นี้นะมันเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่จะต้องแตกแยกจะต้องมีการหันหลังให้กันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมดาแหละที่ใครบางคนจะต้องเสียใจ นะแต่ในเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าใครบางคนที่เคยปฏิบัติกับคุณแบบร้ายๆไม่เคยฟังใครแล้วทีนี้อยู่ดีๆโอ้โห จะยอมลดตัวเองลดอีโก้ลงมาทำดีกับคุณนะก็บอกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นการสร้างภาพนะเพราะว่า ธรรมดาแล้ว ตัวตนของเขาเนี่ยมันยากที่จะเปลี่ยน นะถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับเขามานานเกิน10 ปี นะถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปนานแล้วนะมันไม่ต้องรอให้จะต้องมา มีการเลิกลาหย่าร้างหรือว่าฟ้องร้องกันก่อนแล้วถึง มองเห็นการสูญเสียของตัวเองนะสูญเสียสถานะ สูญเสียหน้าตา แล้วก็สูญเสีย สินสมรสนะสิ่งที่ตัวเอง คิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนสร้างเป็นคนหาขึ้นมานะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับครอบครัวเลยก็คือเหมือนอยู่กันไปแบบนั้นเองแต่สิทธิ์ขาดเนี่ยอยู่ที่เขา ฉะนั้นมันก็เลยเป็นการผลักดันให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องมีการจบหันหลังให้กันเพราะว่าเขาทำอะไรที่มันมากเกินกว่าที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะยอมรับได้นะมันก็เลยมีวันนี้แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าการที่เขากลับมานะเขายอมลดอีโก้หรือว่ากลับเข้ามายื่นข้อเสนอทำดีกับคุณหรืออะไรแบบนี้นะ ก็อันนี้ก็บอกได้เลยว่า เขาทำได้ทุกอย่าง เพื่อผลประโยชน์เพื่อความอยู่รอดแล้วก็ เพื่อหน้าตาของเขาโดยที่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วคำว่าศักดิ์ศรีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าพฤติกรรมแล้วก็การกระทำเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะขัดกันแล้วตรงกันข้ามเลยแล้วมันไม่ใช่เขาเลยนะที่อดีตที่ผ่านมากับวันนี้แล้วก็ตอนนี้ นะแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะเขาทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อความอยู่รอดเพราะว่า เขาเปลี่ยนบุคลิกได้อย่างรวดเร็วนะแต่คุณลองดูอ่ะว่า ตอนนี้เขาจะมาพูดดีกับคุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะผันตัวเองมาเป็นศัตรูกับคุณนะเขาก็จะไฟให้ถึงที่สุดเขาก็จะยืดเยื้อ ทำเรื่องให้มันแบบว่าล่าช้าแล้วก็ทำให้มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคกับคุณให้มากที่สุดอะ ไม่ใช่ว่าจะมาแบบว่าตกลงหรือคุยกันง่ายๆเหมือนอย่างตอนที่เขาพยายามจะกลับเข้ามาขอคืนดีกับคุณหรืออะไรเพื่อรักษา สถานภาพของเขาเพื่อรักษาหน้าตาเพื่อรักษาผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองของเขานะเพราะว่าเขาเริ่มมองเห็นถึง การสูญเสียที่จะเกิดขึ้นแล้วนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณเป็นฝ่ายที่ ทนเขามาโดยตลอดแล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่มองเห็นพฤติกรรมธาตุแท้ของเขา ไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่สี่ดาบนะที่มีคนนอนพนมมืออยู่ตรงเนี้ย บอกให้คุณน่ะ อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณได้เห็นหรือว่าในสิ่งที่คุณได้ฟังนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะดูดีเกินไปก็ได้นะแล้วก็พลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ย บอกให้คุณน่ะ ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วก็รอดูพฤติกรรมของเขาไปเดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็น นะว่าถ้าเกิดว่าคุณปฏิเสธ หรือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าว่ามันจะต้องมีการจบเลิกลาหย่าร้างกันไป แล้วถ้าเกิดว่าจะมาเริ่มต้นใหม่หลังจากที่เขาหมดตัวเนี่ยเขาก็คงไม่ยอมหรอกนะเพราะเขาเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นของเขาทั้งหมด แต่ทีนี้เขาโดน ฟ้องร้องโดน ใช้เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายเนี่ยมาบังคับเขานะให้เขาเนี่ย เข้าใจสมัยว่าชีวิตคู่เนี่ยนะการที่เขาอยู่กับใครมาเนี่ยถึงเขาจะเป็นคนหาเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ นะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็มีส่วนสำคัญสำหรับเขาฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะแบบว่า อยู่ในความสัมพันธ์เป็นครอบครัวคุณก็ต้องมีการ อารุ่มอร่วยแล้วก็ ฟังความรู้สึกของกันและกันไม่ใช่ว่าตัวเองนี่เป็นแบบว่าเป็นใหญ่อยู่ฝ่ายเดียว แล้วทีนี้พอกลัวว่าจะสูญเสียสถานะนะกลัวสูญเสียเงินทองความเป็นอยู่ทีนี้ก็จะมา ทำดีนะลดอีโก้นะเข้ามา ง้อหรือว่า อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย แบบว่าเปลี่ยนใจนะ หยุดในเรื่องของการ ทำเรื่องฟ้องร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะขอกลับมาเริ่มต้นใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้ว ตัวคุณเองก็คงรู้ดีอ่ะเพราะมันมีพลังงานของไพ่5ถ้วย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะให้โอกาสกับคนคนนี้นะคุณก็รู้แหละว่า โอกาสที่คุณจะเสียใจทุกอย่างมันอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันก็มีมากนะ ฉะนั้น คุณก็ต้องดูว่า ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขาคุณก็ต้องถามตัวคุณเองอะว่าเพื่ออะไร เพื่อให้คุณเนี่ยได้กลับไปอยู่ใน ระบบเดิมๆนะแล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยยิ่ง มีอำนาจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะเขา สามารถโน้มน้าวจิตใจคุณได้นะกลับมาอยู่แบบเดิม เรียกอำนาจ ของเขาคืนมา เพราะอะไรเพราะช่วงระหว่างเนี้ยที่เขาต้องเลิกกับคุณเนี่ยนะที่เขาเสียคุณไปเนี่ยเขาสูญเสียทุกอย่างสูญเสียแม้แต่กระทั่งอำนาจที่เคยมี เพราะอะไรเขาจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นไม่ได้ไม่มีใครก็ทนเขานะหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเขารักษาหน้าตาไงกับคนอื่นกับ คนภายนอกเนี่ยโอ้โหเขาสร้างภาพไว้อย่างดีนะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า จิตใจดีช่วยเหลือสังคมนะเป็นอะไรในลักษณะนั้นน่ะเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือแต่เอาจริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ไง กับคนใกล้ตัวกับคนในครอบครัวนี่ปฏิบัติ กับเขาแบบว่าเหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมือฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันก็ประจานตัวเขาเองนะถ้าอันนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า คุณอยากจะเปิดโอกาสรับคนคนนี้เข้ามาไพ่ The Outcome นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ เจ็ดไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว อันนี้ก็เป็นตัวแทนของคำตอบให้กับคุณว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็พยายามอดทนคุณก็พยายามยืนหยัด นะเพื่อที่จะอยู่ตรงนี้ให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวคุณเองแต่ถามดูว่าสถานการณ์น่ะ มันดีขึ้นไหมนะพอถ้า มัน เขาปล่อยให้สถานการณ์น่ะมันเดินมาถึงจุดนี้จุดที่คุณจะต้อง แตกแยกหรือว่ามีการเลิกลาหย่าร้างกันแล้วแล้วทีนี้เขาจะวนกลับเข้ามาขอคืนดีกับคุณ และเรื่องราวต่างๆคุณก็ได้ดำเนินไปแล้วนะ ไพ่อะนะถ้าเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่า ถ้าเป็นไพ่หน้าตรงเนี่ยเขาก็อยากให้คุณนะยืนหยัดแล้วก็อดทน แล้วก็เดินหน้าต่อในสิ่งที่คุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณเนี่ย มั่นใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่มั่นใจคนของคุณแล้วก็มั่นใจตัวคุณมั่นใจในเรื่องของ ความสัมพันธ์ว่า คุณจะได้รับความร่วมมือหรืออะไรแบบนี้แต่ทีนี้ถ้าเข้ามาขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว สิ่งที่ บางครั้งถึงแม้ว่าคุณอยากจะให้โอกาสกับคนคนนี้นะแล้วก็ให้โอกาสตัวคุณเอง มันจะเสียเวลาเปล่านะเพราะว่าอะไรเขาจะไม่ทำตามที่พูดนะแล้วสิ่งที่คุณพยายามผลักดันให้เดินหน้าต่อไปเนี่ยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยมัน คุณยังให้เวลายังไม่มากพออีกหรือนะแล้วพอมาถึงจุดนี้เรื่องราวต่างๆก็ได้ดำเนินไปแล้วแล้วทีนี้คุณจะมากลับลำแบบนี้คุณคิดว่า คุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือได้เปรียบในอนาคตนะอันนี้ก็ให้คุณ นำกลับไปคิดเอาเองนะแล้วการกลับมาของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่มีไพ่ที่โชว์ว่าเป็นความรักนะ มันมีไพ่ใบเดียวที่โชว์ นั่นก็คือไพ่หนึ่งเหรียญที่ดูแล้วเหมือนเป็นไพ่ที่ดีนะแต่ทีนี้ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยหมายความว่าการที่เขาแยกจากคุณไปเนี่ย นะเขาสูญเสียสถานภาพเขาสูญเสียอำนาจอะไรหลายๆอย่างฉะนั้นเขาจึง อยากที่จะวกกลับคืนมานะคาดหวังว่าให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะผลประโยชน์ของเขาล้วนๆนะสถานภาพความเป็นอยู่มันไม่ใช่เรื่องความรักไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็ นำผลการทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ยไปประกอบการตัดสินใจของคุณเองก็แล้วกันนะเพราะว่า คุณอยู่กับเขามาตั้งนานคุณทนเขามาตั้งนานคุณรู้ว่า คุณอาจจะผูกพันกับเขาคุณอาจจะเสียดายมิตรภาพที่ เคยมีร่วมกันมานะ แต่ทีนี้ก็อยากให้คุณนึกถึง โอกาสในวันข้างหน้าที่กำลังจะเข้ามาด้วย นะสิ่งที่คุณน่ะยังมองไม่เห็น นะซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็น สิ่งที่ดีสำหรับคุณก็ได้กับการเริ่มต้นใหม่ แทนที่เราจะมานั่งนึกถึงแต่ไอ้อดีตมานั่งอะไรอาวรณ์กับไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้แล้วอะนะถึงการที่เขาจะกลับมาทำดีกับคุณ คุณก็รู้จากหน้าไพ่แล้วว่ามันเป็นการ เสแสร้งการทำดีชั่วครู่ชั่วคราวเพื่อ ให้คุณน่ะใจอ่อนเพื่อให้คุณน่ะให้โอกาสเขา นะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนในเรื่องของ หน้าที่การงาน ถ้าเกิดว่าคุณออกจากตรงนี้ไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเขาอาจจะมาง้อคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้เดินหน้าต่อไปนะเพราะว่าที่ผ่านมาการที่คุณอยู่กับเขาเนี่ย เขามีโอกาสทำดีกับคุณแต่เขาไม่คิดที่จะทำนะเขากลับปฏิบัติกับคุณเหมือนคนจนตอก นะทำให้คุณเนี่ย ต้องคิดที่จะออกจากตรงนี้นะแล้วทีนี้พอเวลาพอไม่มีคุณแล้วเป็นไงตอนนี้ก็อยากจะมาง้อคุณอยากให้คุณกลับมา ซึ่ง ถ้าคุณกลับมามันก็เข้าอีหลอบเดิมอ่ะเพราะเจตนาเขาไม่ดีนะ ถ้าเกิดว่าตัวแทนของเขาเนี่ย คนคนนี้ที่เป็นเจ้าของเจ้านายของคุณเนี่ยนะ ถ้าเขาเป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัว บวกกับพลังงานของไพ่ราชินีถือไม้เท้าแล้วก็ไพ่เก้าถ้วยนะ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกถึง ตัวตนธาตุแท้ของเขาที่เขาซ่อนอยู่นะภายนอกเนี่ยฉากนอกเนี่ยดูดีเหมือนเป็นคนที่จิตใจดีทำอะไรเพื่อสังคมอย่างที่บอกเป็นคนที่มีรสนิยม นะอยู่ในสังคม ระดับแนวหน้าว่างั้นนะแต่เอาจริงๆแล้ว จิตใจเขา มันตรงกันข้ามอะกับที่เขาแสดง นะเป็นสิ่งที่บางทีเนี่ย คุณไปเล่าให้ใครฟังว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้กับคน คนนี้เนี่ยไม่มีใครอยากจะเชื่อคุณนะแต่ว่าตัวคุณเองคุณอยู่กับเขา คุณรู้ดีนะแล้วก็พลังงานของไพ่สี่ดาบเนี่ย ก็บอกให้คุณได้รู้ว่าแผลเก่าของคุณเนี่ยยังไม่หายดีเลยนะคุณเริ่มที่จะออกมาจากตรงจุดนี้ได้คุณเริ่มที่จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการเยียวยาจิตใจนะแล้วทีนี้ถ้าเขามาง้อคุณก็จะวกกลับไปอีกหรือนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คุณจะต้องนำเอากลับไปคิดนะเพราะว่าเขาทำได้ทุกอย่างแหละเพราะเขาคิดว่าอะไรเขาคิดว่าคุณอะ โง่แล้วก็เหมือนกับว่ารู้ไม่ทันเขา ไอ้การที่ คุณเคยให้โอกาสเขานะเขากลับคิดว่า คุณน่ะรู้ไม่ทันนะแล้วเขากลับคิดว่าคุณเนี่ยไม่มีทางออกไม่มีทางไป ฉะนั้น คุณได้พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าคุณน่ะ มีทางออกมีทางไปแล้วพอเขาไม่มีคุณน่ะตอนนี้เขาก็วุ่นวายแล้วไง เขาถึงต้องกลับมาลดตัวเองทำดีกับคุณง้อคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงๆอ่ะมันจะเสียเวลาเปล่า นะเพราะว่าเขาสร้างภาพเขา ทำแบบนี้บ่อยคุณก็รู้ดีนะแล้วก็ไม่ใช่แค่กับคุณคนเดียวด้วย ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณยอมรับที่จะกลับไปนะเขาก็จะดีเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวแต่แล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณก็ดูคนรอบข้างเขาแล้วกันว่าเขาปฏิบัติกับคนรอบข้างยังไงนะอันนี้มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วโดยเฉพาะจากหน้าไพ่เนี่ย นะก็อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณกลับเข้ามามันก็จะวนลูปอยู่แบบเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกเขาก็ยิ่งคิดว่าเขานี่ ชนะ นะเขาหลอกคุณได้ เดี๋ยวทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะอันนี้ก็เป็น สถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะการที่ คุณให้โอกาสใครเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็การให้โอกาสกันนะมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิดว่า คุณให้โอกาสเขามามากพอแล้วแล้วคนคนนี้นี่ ไม่คิดที่จะปรับปรุงแก้ไข ทั้งที่เขารู้จุดอ่อนจุดเสียของตัวเขาเองนะแต่ว่าอะไร พอเรากลับมาอยู่ ในที่เดียวกันนะกลับเข้ามาอยู่ ใกล้ๆเขาเนี่ย เขาก็มองเห็นคุณเป็นเหมือนกับ คนที่ไม่มีทางออกไม่มีทางไปฉะนั้น เดี๋ยวก็เหมือนเดิมอีกนะ เหมือนกับว่าการที่คุณกลับมาก็เท่ากับว่าไปเพิ่มอำนาจให้กับเขา แล้วก็นั่นน่ะบางที คุณก็ อาจจะต้องแบบว่าแยกตัวไปสักพักหนึ่งนะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นเพื่อนของคุณ เพราะว่าอะไรบางครั้งเนี่ยการที่ คุณอยู่ตรงนี้กับเขาเนี่ย บางทีเขาก็เห็นคุณเป็นที่ระบายนะเห็นคุณเป็นที่รองรับอารมณ์ทั้งที่คุณก็ ใจดีแล้วก็อยู่ตรงนี้ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเขานะแต่เขากลับ ลืมตัวบางทีก็ทำ นิสัยแย่ๆกับคุณนะเหมือนกับว่า ผลักไสคุณหรือว่ามองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่บางทีเนี่ย มันก็ต้องห่างกันสักพักหนึ่งและเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาทำดีกับคุณแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะว่าการที่คุณคบกับเขาเนี่ย มันจะได้อะไรนะมีผลดีผลเสียอะไรยังไงคุณยังต้องพึ่งพา อาศัยกันอยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความจำเป็น ที่คุณจะต้องพึ่งพาอาศัยกับ คนคนนี้แล้วมันมีบางสิ่งที่คุณ คาดหวังหรือว่าผลตอบแทนที่คุณจะได้มาจากการที่คุณจะต้องทนอยู่ตรงเนี้ย บางทีมันก็ต้องทำใจนะ ว่าการ อยู่ของคุณตรงนี้หรือว่าการที่คุณอดทนตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณฉะนั้นคุณก็ต้องอยู่ให้เป็นแล้วก็อยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองเพราะ ในส่วนลึกแล้วเนี่ย นะ บางทีเดี๋ยวพอคุณกลับมาหรือว่าให้โอกาสเขาเขาก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่รักษาคำพูดนึกจะทำอะไรก็ทำเพราะอะไรมันเป็นความ เคยชินของเขาไปแล้วเป็นนิสัยของเขาไปแล้วที่แบบว่า มันเหมือนกับว่าเป็นการเล่นเกมอะ ทำให้คนอื่นโกรธแล้วเดี๋ยวง้อแล้วเดี๋ยวพอดีแล้ว ดีกันกลับมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ทำนิสัยเหมือนเดิม นะมองไม่เห็นคุณค่ากันคิดว่าเห็นไหมไปไม่รอดยังไงก็ต้อง เชื่อจะยังไงก็ต้องยอมกลับมาแบบดีกันเริ่มต้นกันใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยบางที ในหัวสมองเขาคิดแบบนี้ไง เพราะว่า mindset ของเขามันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานของไพ่ King ไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะ อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า คนคนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนคุณ ต่อให้คุณดีกับเขาช่วยเหลือเขาอยู่ตรงนี้ คุณมีผลประโยชน์กับเขา เขาก็ยังลืมตัวบางทีก็ยังทำตัวเป็นคู่แข่งกับคุณ ด้วยความอิจฉาริษยาหรือว่าไม่ได้คิดที่จะตอบแทนอะไรคุณด้วยความจริงใจกับคิดว่า คุณเป็นเหยื่อ แล้วก็ยังไงก็ คนนู้นคนนี้ก็อยากที่จะมาอยู่รอบข้างเขานะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยมีอำนาจมีสิทธิพิเศษอะไรประมาณนี้แต่เอาจริงๆพอไม่มีใครคนคนนี้น่าสงสารมาก เพราะอะไรเพราะว่าคุณไปให้ค่าเขาคุณทำดีกับเขาคุณจริงใจกับเขาแต่ว่า สิ่งที่คุณได้รับ คุณก็รู้แล้วว่าคุณจะได้รับอะไรจากคนคนนี้นะ ไม่ว่าคนคนนี้นะใครก็แล้วแต่ที่ทำดีกับเขา เขาจะลืมตัว นะ คนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือว่าคนรักเขา จะไม่ได้รับการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกันกลับมานะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวแทนของเขาเป็นไพ่ The Emperor เอาจริงๆแล้วนะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนสนิทไม่มีใครหรอกเพราะว่าอะไรพอมีใครขึ้นมาก็ไปทำ เจ้ายศเจ้าอย่างทำท่ามากเรื่องทำท่าอวดเก่งอวดดีกับเขา พอใครอยู่ใกล้เนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อมันไม่มีความเท่าเทียมแล้วมันมีแต่ความรู้สึกที่ว่า มันถูก drain energy อะ drain energy คำภาษาไทยนี่เขาเรียกว่าอะไรดีมันเหมือนกับว่า เปลืองพลังงานเปลืองเวลาเสียสุขภาพจิตอะไรประมาณนี้ละมั้งนะนี่แหละการที่คุณ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะกลับมา อยู่กับคนคนนี้นะไม่ว่าจะด้วยผลประโยชน์อะไรนะคุณก็ต้องเตรียมใจ รับกับสภาพนี้ให้ได้ นะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ผู้จัดก็ได้อธิบายให้คุณ ได้เข้าใจความหมายของหน้าไพ่แต่ละใบ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลยว่า คุณต้องการอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าการที่คุณให้โอกาสเขาการที่คุณกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่มันก็ได้แค่ไม่นานเองนะ ก็ขอให้คุณโชคดีก็แล้วกันขอให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ น่าจะมีประโยชน์กับใครบางคนก็กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ